โอเคครับ กลับมากันต่อนะครับกับ Zombie My Friend นะครับ
เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล
โอเคแป๊บนึงนะ
สองพันสิบห้า United Nations Public Service Award สาขาการส่งเสริมแนวทางการดำเนินการของภาครัฐโดยรวมในยุคข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นรางวัลของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ที่ได้รับจากการเสนอผลงานในชื่อ Holistic School in Hospital ในการประกวดระดับนานาชาติประจำ
โอเคครับมาแล้วครับ
สองพันสิบห้า
โอเค
United Nations Public Service Awards ซึ่งจัดขึ้นโดย United Nations Department of Economic and Social Affairs
เอาหูฟังมานะ โอเค แค่ต่อ
นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอธิการบดี คณบดี ผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิและผู้แทนบริหาร และผู้แทนอาจารย์ในสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พร้อมคุยวิทยาฐานะ
โอเค โอเด
เวลา สิบนาฬิกา เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางวราภรณ์ ภาคยกุล ผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนภาคยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ นำคณะครูผู้ปกครอง และคณะกรรมการประกวดนาฏศิลป์ไทยดนตรีไทยสร้างสรรค์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ดนตรีไทย
ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนภาคยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรการรำถวายพระพร การบรรเลงและขับร้องเทิดพระเกียรติ การแสดงชุดระบำกุหลาบสิรินธร การแสดงชุดรำไทยจำนงแดง การแสดงชุดเฉลิมขวัญ หกสิบ พรรษามหาจักรีสิรินธรด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์จรัสสุวรรณยา รองประธานมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา
โอเคเราต้องไปตามหาด็อกเตอร์เด็กสเตอร์นะครับ
เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
โอเค
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ นำคณะผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
เฮ้ย
คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ซึ่งสนับสนุนการจัดเอเชีย Asian Science Camp ในประเทศไทยพุทธศักราช
โอ้
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ให้เพื่อนนายเป็น
ณศูนย์ประชุมอุทยานวิทยาศาสตร์สำนักงานเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก
รู้จักบอสไรเดอร์นะครับไรเดอร์เป็นคนที่เจอ episode สองนะครับ yeah ต่อมาว่า yeah
นายแพทริก เจพีมาโมโต
no เฮ้ย โอเค
เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
Army Supply อยู่แถวนี้
เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่
street สาม อยู่ street ที่สองเอง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
เราแค่ผ่านมันไปก็แค่นี้ เอ ง
วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
เออ energy หมด
ทรงเปิดบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอมพิวเตอร์
โอเคครับเราต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ